ครับวันนี้ผมเอโก้มาพบทุกท่านอีกแล้วนะครับในวันนี้มีคำถามใหม่ๆที่เราเป็นเรื่อง Talk of the Town ทีเดียวนะครับวันนี้ไม่มีอะไรเกินไปกว่ารถที่ทุกท่านเนี่ย กำลังมองเห็นแรกปุ๊บวิ่งผ่านฟับเลยก็รู้สึกว่าชอบนะครับแล้วก็สนอกสนใจเป็นพิเศษนะครับมาดูกันดีกว่าครับรถตัวนี้ก็คือ Pajero Sport ตัวใหม่นะครับจากค่าย Mitsubishi สำหรับรถตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ รุ่นรถที่เป็นขนาดรุ่น 2.4 นะครับ GLS นะครับ LTD นะครับเป็นขับเคลื่อน2ล้อสำหรับรถตัวนี้นะครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของวิทยุที่ เป็นลักษณะของ MP3 นะครับ ซึ่งบางทีเราก็อยากจะ ได้อัปเกรดนะครับวิทยุขึ้นมานะครับเพื่อให้ได้เป็นวิทยุที่มีลักษณะที่เป็นจอ2ดิน นะครับเป็นจอ2ดินแบบนี้นะครับซึ่งเราแน่นอนแล้วครับเราจะต้อง ใช้อุปกรณ์ที่จำเป็นเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับในการเปลี่ยนชิ้นนี้เนื่องจากหน้าจอวิทยุตัวเดิมเนี่ยมีลักษณะความกว้างปกตินะครับเราจึงอยากให้ทุกท่านเนี่ยมาดูเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หน้ากากตัวนี้นะฮะ ครับสำหรับหน้ากากของ Mitsubishi Pajero Sport 2015 2016 ตอนนี้เนี่ยก็เป็นหน้ากากแบบนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าที่คุณภาพดีนะครับวัสดุมีการยืดหยุ่นนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์สินค้าที่นำมาใช้กับรถ Mitsubishi Pajero Sport เนี่ยนะครับต้องเป็นหน้ากากที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็มีคุณภาพที่ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้นะครับก็คือผลิตภัณฑ์จากบริษัท Audio Work นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้ที่มีความชำนาญเรื่องการผลิตหน้ากากนะครับอันโดดเด่นนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่ <coughs> มีชื่อเสียงในประเทศไต้หวันทีเดียวนะครับพร้อมกับตัวชุดล็อกขาวิทยุด้วยนะครับซึ่งตัวชุดขาล็อกเนี่ยโดยปกติเนี่ยก็จะต้องเป็นรุ่นที่มีการสั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษแต่สำหรับสินค้าที่มาตรฐานจากโรงงานแบบนี้นะฮะ Audio Work นี่เตรียมให้ทุกท่านได้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับหน้ากากของตัว วิทยุ Mitsubishi Pajero Sport 2015 2016 เนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นลักษณะของกรอบที่มีลักษณะความใหญ่ขึ้นอีกสักเล็กน้อยนะครับมีหน้ากว้างเมื่อเรานำมาใส่นะครับวิทยุใหม่เข้าไปนะครับเป็นเครื่องเล่น DVD 2 ดิน นะครับอาจจะเป็นลักษณะ Sony Pioneer ต่างๆนะครับก็ให้ความสวยงามแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็น Sony นะครับหน้าจอกับตัวหน้าของตัวหน้ากากนะครับจะสัมพันธ์กันเห็นไหมฮะ นะครับเข้าเหมาะสมกันทุกสัดส่วนทีเดียวนะครับเห็นไหมครับ สำหรับตัวเครื่องเล่นตัวนี้นะครับเมื่อเราเปลี่ยนเป็น2ดินแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกับการอัปเกรดวิทยุเราสามารถที่จะ ต่อเกี่ยวกับอุปกรณ์เรียกว่าทีวีดิจิตอลเข้าไปในรถก็ได้นะครับเพื่อความบันเทิงในขณะขับขี่เพราะว่าหลายครั้งเองเราก็อยากดูข่าวสารต่างๆนะครับสำหรับทีวีดิจิตอลในปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็ ผลิตภัณฑ์ Loxley เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีลักษณะของการรับสัญญาณที่โดดเด่นทีเดียวนะครับสำหรับในตัวอีกชิ้นหนึ่งก็คือเราจะต้องใช้ก็คือเป็นปลั๊กสำเร็จนะฮะปลั๊กสำเร็จเมื่อเวลามีการตัดต่อกับวิทยุตัวใหม่แล้วเราไม่ต้องไปตัดสายเดิมของวิทยุ สามารถจะเก็บวิทยุเดิมเอาไว้ได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งเช่นกันนะครับ แล้วก็สำหรับในสิ่งสุดท้ายนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีชุด control พวงมาลัยเห็นไหมฮะ control อะไรที่เป็นแบบนี้นะครับ สำหรับในชุด control พวงมาลัยพวกนี้เมื่อเปลี่ยนวิทยุใหม่แล้วเนี่ยนะก็จะเป็นต้องเพิ่มอัปเกรดเกี่ยวกับเรื่องของชุด control พวงมาลัยซึ่งเราเรียกว่าเป็นชุด control พวงมาลัยแบบ all in one นะครับใช้กับค่าย Mitsubishi นะฮะกับ Sony ได้เลยนะครับสำหรับภายในกล่องเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่มีนะฮะอุปกรณ์สำหรับสาย connect ต่างๆ พร้อมชุดอุปกรณ์ติดตั้งมาตรฐาน นะครับ สำหรับวันนี้รถ Mitsubishi Pajero Sport 2015 2016 นะครับจาก P1 ของเราก็มีผลิตภัณฑ์หน้ากากเตรียมพร้อมแล้วสำหรับทุกท่านนะครับ เมื่อท่านสนใจผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการอัปเกรดชุดเครื่องเสียงนะครับการขโมย นะครับทีวีดิจิตอลหรือว่ากล้องบันทึกหน้ารถหรือกล้องหลังรถก็แล้วแต่นะครับ เชิญใช้บริการที่ P1 นะครับสอบถามข้อมูลของเรานะครับไปที่ 029323485 084 524 433 นะครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราทั้ง 2 เว็บไซต์ได้จาก p1cargo.com หรือ carpomarket.com วันนี้ผมเคโก้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ